เอาล่ะเคียวยาคุงไหนล่ะไอ้ที่เราต้องไปสืบคดีเขาบอกว่ามีคดีเด็กหายทั้งหมดสามคนเลยเหรอ
ใช่แล้วเด็กหายไปทั้งหมดสามคนเราต้อง
สามคนโอ้คดีนี้เฮ้ยแล้วใครเป็นคนลักพาตัวนายจะพอทราบข่าวหรือยังเป็นพวกโรคจิตหรือเป็นอะไรอ่ะหรือว่าต้องถามเขาอีกทีหนึ่ง
รีบไปตามหาตัว ฉัน ฉันก็ไม่รู้ข่าวข่าวมาต้องไปถามเขา
สวัสดีครับผมผมเป็นนักสืบอาชญากรรมครับ
อ๋อสวัสดีครับนักสืบแซมมี่กับเคียะโอ้เป็นเกียรติจริงๆนะครับที่ได้เจอตัวจริง
อ่าไม่เป็นไรครับได้ครับลองเล่าคดีผมฟังหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับผม
เห็นคนในบ้านบอกว่ามีเด็กเล่นกันบนนี้ทั้งหมดสามคนนะกำลังเหมือนเขากำลังเจออะไรบางอย่างเด็กอะนะเด็กบอกผู้ใหญ่พ่อคนหนึ่งว่าเออเหมือนเขาเจอเป็นบ้านประหลาดประหลาดอยู่บนเขาเขาจะลองเข้าไปดูหลังจากนั้นเด็กก็หายตัวไปเลยทั้งหมดสามคน
บ้านประหลาดประหลาดบ้านที่มีหลุมเนี่ยเหรอครับเนี่ย
เราจะเข้าไปยังไงเนี่ย
คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
มันจะเป็นไปได้ยังไงที่เด็กจะหายไปข้างล่างไม่มีทางนะถึงมันจะเป็นบันไดลงไปก็จริงเถอะใช่ไหมเคฮะ
ใช่มันจะลงไปได้ยังไงในเมื่อเด็กตัวก็ไม่น่าจะเล็กขนาดนี้
นั่นสิครับผมก็คิดอย่างนั้นแต่ผมได้เจออะไรบางอย่างครับมันเป็นลูกอะไรเขียวๆอะครับลองเอาไปดู
ลูกเขียวๆเหรออันนี้เหรอ
อะไร
มันคือเรียกว่าอะไรอ่ะ
เออเห็นผมไปลอง search Google มาไม่เรียกว่า Ender Pearl อะครับเอาไว้แบบใช้ในการวงวาร์ปอะไรเงี้ย
มันตกอยู่ที่พื้นเหรอครับ
ใช่แล้ว
คือหรือว่าเราต้องใช้นี่ในการลงไปข้างล่างวะมันคงมันคงบ้ามันคงไม่จริงหรอกมั้งใช่ไหม
ผมก็คิดอย่างนั้นนะ
หรือว่าเราต้องลองดู
เออใช่ว่าอันไหนก่อนดีซ้ายกลางขวาสุดนายเลือกไหนนายชอบไหน
ฉันว่าซ้ายก่อนก็ได้นะ
อันนี้เหรอ
ใช่เราจะเรียงจากหนึ่งไปสองแล้วไปสาม
อ่าโอเคลองลงกันนะหนึ่งสองสาม
ครับ Official
เฮ้ยเราลงมาได้จริงว่ะโอ้โห
ลงมาได้ไงวะ
นี่นี่หลักวิทยาศาสตร์นี่ต้องงงแน่นอนลงมาได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย
เอ้ยเราต้องทำข่าวแล้วนี่
อะไรอ่ะ แล้วแล้วเด็กหายไปไหนเนี่ยแล้วนี่คืออะไรเนี่ยสิบห้าบวกสิบห้าเท่ากับสามสิบห้าบวกสิบห้าบวกสามสิบเท่ากับเท่าไหร่สิบห้าสิบห้าบวกสามสิบก็เท่าไหร่
นั่นดิ ห้าสิบห้าไง
อ๋อเออใช่มันก็ตอบง่ายใช่ไหมห้าสิบห้ากับหกสิบใช่เหรอมันหกสิบไม่ใช่เหรอนายนี่
อ๋อ
ฉลาดตกเลขปะเนี่ย
นักสืบเราต้องให้ข้อปกป้องไง
มันต้องไปทางซ้ายอยู่แล้วห้าสิบห้าได้อย่างไรสิบห้าบวกสิบห้าเท่ากับสามสิบ สามสิบบวกสามสิบเท่ากับหกสิบยังไงล่ะน้อง
อ๋อมันอย่างนี้นายนกดเลยถ้าตอบผิดอาจจะโดนขังก็ได้
เอ้ยตอบถูกด้วยนี่ไง
อาซามินะหายไปไหน
เออฉันอยู่ไหนก็ไม่รู้อะต่อไป หนึ่งพันหนึ่งหมื่นสองร้อยสี่ คูณ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย คูณศูนย์เท่ากับศูนย์ดิเอออันนี้มันไม่น่ายากนะเอาทั้งหมดมารวมกันแล้วก็คูณศูนย์เท่ากับศูนย์จะดีเออ
หรอ ไม่ใช่หนึ่งละ
นี่ไงฉันตอบถูกแล้วใครๆก็ตอบถูกนะอันต่อไปยี่สิบสองบวกสิบเอ็ดคูณสิบบวกสี่ลบสี่สิบเท่ากับเท่าไหร่ก็เอาอ่ะคิดง่ายๆนะก็ยี่สิบสองใช่ไหมยี่สิบสองเป็นสามสิบสาม สามสิบสามอ่าคูณสิบเท่ากับฉันว่าป้ายอาจจะผิดเล็กน้อยถ้าสมมติเราคูณธรรมดาเลยใช่ไหมยี่สิบสองอ่ะบวกสิบเอ็ดอ่ะเท่ากับสามสิบสามใช่ป่ะสามสิบสามคูณสิบอ่ะทั้งหมดได้สามร้อยสามสิบแล้วก็ถ้าเราสามร้อยสามสิบอ่ะลบสี่สิบอ่ะจะเป็นสองร้อยเก้าสิบซึ่งมันไม่มีคำตอบใดๆทั้งสิ้นงั้นฉันว่าโจทย์ข้อนี้เราต้องแก้คำถามใหม่ก็เป็นยี่สิบสองบวกสิบเอ็ดอ่ะต้องต้องเราเราต้องใช้วงในการใช้วงเล็บ
อ่ะ
คูณสิบลบสี่สิบอันนี้คือป้ายคำถามที่แน่นอนก็คือเราต้องเอาสิบเอ็ดคูณสิบได้ทั้งหมดสามสิบเท่าไหร่อ๋อฉันพูดผิดอ่าสิบเอ็ดคูณสามสิบอ่ะไอ้คูณสิบอ่ะเท่ากับหนึ่งร้อยสิบแล้วก็หนึ่งร้อยสิบอ่ะบวกยี่สิบสองก็จะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองแล้วก็หนึ่งร้อยสามสิบสองเนี่ยมาลบสี่สิบที่หลังก็จะเป็นทั้งหมดเก้าสิบสองยังไงล่ะ
อ่า
การเป็นนักสืบต้องมีความฉลาดนะเคียวยะคุงจำเอาไว้
ฉันแค่ทดสอบนายเฉยนะ
ต่อไป อ๋อเหรอแหมนายมั่วละต่อไปเราต้องยิงทั้งหมดกี่ปุ่มวะเนี่ยสามอ่าเก้าอ่าอ่าเก้าสิบเอ็ดอันช่วยยิงเร็วหนึ่ง
ไม่มีธนูอ่ะ
สองฉันยิงเองแล้วเด็กมันไปอยู่ไหนวะเนี่ยเคียะนายเรียกตะโกนหาเด็กเร็ว
นี่ไง
เด็กน้อยใช่เด็กน้อยเหรอ
อยู่อยู่อยู่นี่เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ฉันยิงอยู่เอ้ยฉันต้องยิงประตูให้เปิด
แต่ไม่เราระวังกระสุนหมดนะ
ไม่ไม่ไรมันมีฉันเหลืออีกต้องสี่สิบแปดนัดฉันยิงอยู่
เออ
ยิงอยู่
ยิงอีก
โอเค ได้อยู่ได้อยู่
ยิงอีก
ดีอยู่อีกนิดนึง
เอ๊ะ
ไอ้ เรียบร้อยอ่าสวัสดีครับน้องหนู
เอาไอ้หนู
อ่าสวัสดีครับ
หนูเข้ามาที่นี่ได้ไงเนี่ยแล้วเพื่อนคนอื่นไปไหน
อ่าพอดีว่าผมแยกกันเล่นนะครับผมเลยให้เพื่อนคนอื่นไปอยู่บ้านหลังอื่นแทน
นี่พ่อแม่เป็นห่วงมากเลยรู้ไหมเนี่ยโอ้แล้วทำไมไม่ขึ้นไปข้างบนนะ
เอา
อ่าขึ้นไปไม่ได้มันติดอะไรก็ไม่รู้ครับ
งั้นแค่อุ้มเด็กเดี๋ยวฉันจะพาขึ้นไปอะไรขึ้นไปไงเดี๋ยวเอาอุ้มไปเลยมา ตามมาตามมา เรียบร้อยอู้ที่เราอู้ที่เราไต่บันไดขึ้นมานี่เราจะกลายเป็นตัวใหญ่เลยเนี่ยเพิ่งรู้นี่เลยครับผมเด็กคนแรก
อ๋อนี่คุณสามารถพาเด็กเข้ามากลับมาได้จริงโอ้โคตรเก่งเลยครับนักสืบ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
นั่นแหละครับแปลว่าผมต้องใช้เดโพอีกลูกหนึ่งในการเข้าไปรอบสองเขาบอกว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยนะอยู่คนละด่านอยู่คนละบ้านกันนะเพราะว่าเพื่อที่อ่าจะได้เล่นอะไรแนวแบบอ่าพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วข้างในมีอะไรบ้างเหรอครับ
ก็มีค่อนข้างเยอะครับอาจจะมีภารกิจให้ความคิดเราเนี่ยฉลาดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับก็
โอ้ ประมาณนั้นครับ
เดี๋ยวผมจะลงไปอีกอันหนึ่งพร้อมไหมแค่นักสืบ
พร้อมแล้วครับ
หนึ่งสองสาม โอ้เข้ามาแล้วที่ไหนตัวอะไรอะ
เอา ตัวตัวตัวอะไรวะ
ไม่รู้ยิงแม่งก่อนเลย
เฮ้ยเปิดเลย
โอ้ตัวใหญ่เลยใส่หน้ามันเฮ้ยเพื่อนข้างหน้าเหมือนเออตรงพื้นมันจะมีอาวุธอะรีบเก็บเร็วโอ้
อะไร เฮ้ยมันเดินหาอะไรแล้ว
โอ้ยเดินมาก็เข้ามาไอ้เปรตเจอกันหน่อยโอ้ย
เรียกเข้ามาอยาก
โอ้ยไปตีโคตรแรงใส่หมวกก่อนใส่หมวกก่อนใส่หมวกก่อน
เจ็บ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 
ตีแรงมากเอ้ย
ไม่ได้พกปืนมาไม่ได้พกปืนมา
เหมือนกันไม่ได้พกปืนไม่รู้จะมีอะไรมีผู้ร้ายด้วยเห็นเขาบอกตอนแรกไม่มีผู้ร้าย
อันนี้
ระวังระวังระวังเจอกันหน่อย
ตัวแบบนี้ผู้ร้ายเหรอ
เจอกันหน่อยไม่รู้ว่ามันไม่ใช่ผู้ร้ายมันคือสัตว์ประหลาดมันกินเด็กเข้าไปแล้วหรือมันคือเด็กวะไม่น่าใช่
เออมันคือเด็กวะ
ระวังยิงก่อน ยิงก่อนอุ้ยเกือบไปแล้วอุ้ยมีมือมีอะไรดรอปลงมาด้วย
เฮ้ยเกือบตายเกือบตาย
โอ้มีกางเกงกางเกงด้วยที่ไหนวะเนี่ย ไม่เห็นจะรู้จักเลยที่ที่ไหน
เออแล้วเด็กอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เฮ้ยข้างหน้าเหมือนมีอะไรก็ไม่รู้อะตัวยังใหญ่เลย
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้อัศวินรัตติกาล
เอ้ยอัศวินราชการ
แต่ว่ามีศพเต็มเลยว่ะหวังว่าศพนี้จะไม่ใช่เด็กคนคนหนึ่งนะเนี่ยเร็วยิงมัน
เออ มาเข้ามาเลย
เอ้ย เจอกันหน่อยเอาดาบตีมันเอ้ย
ไม่ใช่ลูกธนูนายด้วยมันคืออะไรอ่ะ
เอ้ย โอ้เออว่ามันอ่ะลองทิ้งก่อนลองใช้นูนนี้นูนนี่คืออะไรอ่ะเฮ้ย อุ้ยฉันวาร์ปได้มันคือธนูวาร์ป
เฮ้ย
มันคือธนูแบบไอ้โรโบยังไงนี่ไง
ไหนวะได้
ฉัน warp มันด้วยฉัน warp มันมัน warp เราเราต่างคนต่าง warp กัน
คนคนคนมาสัจจัน
warp เสร็จปุ๊บดึงไปนู่น ฉันก็ดึง warp มานี่นี่แล้วก็ดึงมันนี่นี่นี่โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
กายแบบสามี เจ็บเจ็บเจ็บ
หาส้ม หาส้มไม่ไหวเดี๋ยวฉันจะดึงมันมานี่เอ้าไม่ได้แล้วอ๋อธนูมันต้องเข้าตัวพอดีเอาไปไหนแล้ววะ ตายเออ
เอ้าตาย
มันตายแล้วมันมันตายแล้วมันตายแล้วโถ่เอ้ย แล้วกุญแจอยู่ไหนวะเนี่ยกุญแจกุญแจเอามาเอามามามาเดี๋ยวมา
เอาอยู่ตัวฉันอยู่ตัวฉัน
เปิดประตูเลย ไอ้หนู
แม่
ไอ้หนู
ไอ้นี่คุณฆ่าเพื่อนเล่นผมทำไมอ่ะสองคนนั้นเขาเป็นคนดีมากเลยนะ
ฮะ
คนดีเหรอคนดีอะไรอ่ะไอ้ไอ้หนูพ่อแม่ตามหาอยู่รู้ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้ไปอะไรแกโถ่เอ้ย
แง่
ต้องร้องไห้เลยไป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  โอ้ย
โอ้ดูนั่นสิใครกลับมา
เอาใช่ผมขอเรื่องโพยลูกหนึ่งนี่ครับผมเอาเด็กมาคืนแรกอีกคนหนึ่ง
ใช่แล้ว
โอ้ดาบเมื่อกี้ผมเจอตัวประหลาดด้วยอ่ะ
ใช่ปีศาจ
เออ ไม่ต้องเวลาด้วยเหรอข้างใน
โอ้ใช่ใช่เป็นปีศาจ
ใช่
โอ้แต่พวกคุณก็เข้าไปได้ไงก็ไม่รู้นะรูเล็กขนาดนั้น
เหมือนว่าลูกแก้วอันนี้ผมว่ามันน่าจะมีอะไรที่สามารถเข้าไปได้ครับผมก็เลยคิดว่า
ใช่
เอ่อต้องเข้าไปใช่ไหมแค่
ใช่แล้วเดี๋ยวจะมุดเข้าไปอีกรอบ
อ่า ใช่ครับเหมือนเขารู้มาอีกรอบหนึ่งนั่นไว้เจอกันครับ
อ่าโชคดีครับ
ไปครับ
ไปแค่อันท้ายแล้วหนึ่งสองสาม ชึบโอ้ยเสียผู้หวานแหววเชียวเลยนะแต่ว่าจะมีลาวาด้วยอย่างนั้นเหรอเชื่อมันก็ไม่ค่อยหวานแหววเท่าไหร่อะแค่
ฉันว่าเราตายแน่
ชิบหายแล้วตกทีนี่มีเรื่องอะเนี่ยเดินดีๆนะชึบโอ้ยโอ้ยอย่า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 
โอเค
เกือบไปแล้วไต่ขึ้นไปทางอุ้ยชุดเกราะนี่มันกันไฟดีมากเลยเนี่ย
ระวังระวังระวัง ชุดนี้มันกันไฟไงนะ
ระวังนะเว้ย ใช่โอเคฉันว่านะเราต้องตั้งหลักในตรงนี้แล้วก็โดดเออตรงประมาณนี้หน่อยแล้วก็โอเค โดดระวังด้วยเออว่ะแล้วโดดข้ามแผงก็ได้นี่หว่าใช่ไหมชึบ
โอเค ใช่ใช่เราไต่ได้
เอ้ยโอเค แล้วก็อ่ากดไต่ขอบค่อยๆไต่กลายเป็นนักสืบอะเราต้องมีพละกำลังแขนที่แข็งแกร่งที่ค่อนข้างจะ ค่อยๆเหยียบไปประมาณนี้แล้วก็หล่นชึบประมาณนี้แล้วก็
เหนื่อยชิบหาย
เออลองดูนะเว้ยแต่เราต้องมีพละกำลังที่แข็งแกร่ง
แรง
กระโดดสูงอีกนิดนึงยายอุ้ย
เราต่อเราต่อ
โอ้ยเกือบไปแล้วโอ้ยต่อไปอุ้ยอันนี้เหมือนจะเป็นดูฉันดูอยากดมกลิ่นแล้วใช่ว่าอันนี้น่าจะเป็นน้ำผึ้งอ่ะเพราะฉะนั้นเราสามารถสไลด์น้ำผึ้งได้ แบบนี้แบบแบบนี้
เอ้ย
ตานายแล้ว
ฉันรอมาฉันรอบ้าง
เออค่อยๆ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 เออสวยเอ้ยอันนี้ต้องโดดประมาณนี้โอเคกำแพงซ้ายขวาซ้ายขวาเอ้ยโอ้ฉันโผล่มาไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ระวังด้วยระวัง
แง่แค่ผมด้วยไงผมต้องจับ
ยามาแล้ว
ชักระไป
มีเด็กตัวจับอยู่ข้างหน้าด้วยอ่ะเหมือนสนจะเป็นเด็กผู้ชายหน้าเหมือนผู้หญิงเลยไปเร็วชึบ
ไปไป
โอเคชึบโอ้ยโอ้ยเกือบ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  โอเคโอ้ยอย่างเดียวขึ้นมาได้แล้วก็
ระวังระวัง
ชึบโอเคแล้วก็ชึบโอเค เหลือหนึ่งชึบโอเคแล้วก็วู้ฮู้โอ้ยเอ้ย แย่แล้วแย่แล้วชุบโอเคเอ้ยเอ้ยจึ๊บฮึบโอ้ยฮึบเอ้ย โอ้ยเกือบตาย
ว่าแต่เราจะช่วยเขายังไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะนายมีอะไรที่สามารถขุดได้ไหมอ่ะเช่นแบบพั่วหรืออะไรเนี่ยในอาวุธนายอ่ะเราดูกระเป๋าพิเศษของนายอยู่เอามามามาโดมาไอ้หนู
มี
ติดอยู่นิดได้ไงเนี่ย
มีอะไรใหญ่ๆก็ไม่รู้อะครับจับผมมาอยู่ที่นี่
อะไรใหญ่ๆเหรอ
อะไรใหญ่
เสียงอะไรเฮ้ยข้างบนเหมือนมีเสียงอะไรระเบิดด้วยอ่ะเร็วๆเร็วช่วยช่วยน้องกันเร็ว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 โอเคไอ้หนูเดี๋ยวใช้เกียร์อุ้มนะ
โอโอเค
ได้เลยครับ
เดี๋ยวฉันเรามาดูข้างบนก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นใช่เสียงแรงระเบิดด้วยอ่ะ อ้าวเรียบร้อยแล้วอะไรเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
เออเอ้า เฮ้ยตัวอะไรวะ
เออคุณแซมมี่ไม่ได้ด่วนเลย
โอ้โหแล้วทิ้งพวกกูเลยไอ้ไอ้พวกตำรวจ
โอ้โห แล้วก็ไม่ยอมพูดไม่ยอมตะโกนลงมาข้างล่างแม่งเลย
เออ
เออตอนแรกผมก็ตะโกนไปแล้วครับพอดีว่าผมเห็นตัวบ้าอะไรออกมาจากถ้ำก็ไม่รู้ครับตัวใหญ่ๆเหมือนหน้าแมงมุมเลย
ใช่เหรอครับตอนที่ผมลงไปนะ
ใช่แล้ว
โอ้แย่แล้วแล้วพอใครจะมีกระสุนโอ้ยนี่ไงผมขอยืมปืนได้ไหมครับเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ผมจะบอกว่าผมจะให้ยืมปืนพอดีเลย
เออขอยืมได้ไหม
โอเคโอเคโอเคยืมปืนมาชาวบ้านได้เวลาที่เราต้องนัวเพื่อปกป้องเอ่อ
โอเค มนุษยชาติ
มนุษยชาติแล้วเพื่อนมีปืนไหมครับมีปืนไหม
โอ้ผมพี่ก็บอกเดียวนะ
โอเคพร้อมนั้น
ไม่
โอ้โหตัวบ้าเลยเนี่ยนะแมงมุมเลยเพื่อนไปเร็ว
ไป
มันเหมือนพวกเขาเรียกพวกแมงมุมตำนานอะไรเงี้ยไปเร็ว
ไปก่อนได้ปุด
เวลาล่อมาแล้วเวลาล่อมาแล้ว
ยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนเลย
เราจะปีนฉันจะปีนขึ้นไปยิงมันบนหัวเจอกันหน่อยเฮ้ยปืนมันตีลังก็ไม่ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจอกันหน่อยนมเจอกันหน่อย
เอาลูกมาเอาลูกมา
เอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมันมันปล่อยใยมุมเป็นพลังเจอกันหน่อย
เฮ้ย มันระเบิดมันระเบิดด้วยระวังเราหูวิ่งเพื่อนเราหูวิ่ง
เอ้ยปล่อยใยมุมมา เฮ้ยเรียบร้อยนึกว่าจะเก่งเออโถ่เอ้ยน้องน้องก็ไม่ถึงให้หรอก
ชีวิตที่มีแค่มีแค่นี้เอง
โอ้จะมาเล่นกับพี่พี่นี่เป็นนักสืบเก่าแล้วก็เป็นนักแม่นปืนระดับโลกด้วยนะครับน้องๆ
ใช่แล้วพวกพี่ก่อนเป็นนักสืบพวกพี่เป็นโจรมาก่อนเลยนะ
เออใช่อะพูดอะไร
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยบอกบอกไอ้เดี๋ยวเขารู้หมดโถยโอเคงั้นวันนี้ผมขอลาตัวไปก่อนแล้วกันนะครับพอดีว่างานของผมน่าเสร็จแล้ว
อ่ายังไงก็ขอบคุณพวกพี่ๆมากเลยนะครับที่มาป้องพวกผม
ใช่เลย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรน้องๆนั่นไว้เจอกันน้องๆนะเจอกันน้องๆนะ
ไม่ไม่เป็นไรไม่หนูไม่เป็นไรไม่รู้ ไม่ไม่รู้ไม่ได้ตอบแทนด้วยนะ
เจอครับคุณแซมมี่
เจอกันครับเจอกันโตเมื่อไหร่หนูๆอย่าลืมมาตบแทนพวกพี่ด้วยนะพี่อยู่ไอ้
เจอกันครับ ใช่แล้ว
ซอยเก้าซอยเก้า
พี่ซอยแปดพี่ซอยแปด
เออไปไปกลับบ้านนอนเว้ยเสร็จแล้วเว้ยภารกิจ